สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมที่ทุกธาตุทุกราศีดูได้นะคะ ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลา เปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมพลังงานและคำทำนาย มีทั้งตรงและไม่ตรงให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปค่ะ ทุกไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มอ่านไพ่กันเลย เริ่มที่ฝั่งของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณ พลังงานของคุณคือคนที่มีความรักที่มั่นคง จริงจังในความสัมพันธ์ไม่คบใครเล่นๆ ถ้าเกิดได้คบหากันแล้ว คุณจะมองในเรื่องของอนาคต ยาวไปจนถึงในเรื่องของการแต่งงานมีครอบครัว หลายๆท่านมีความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน คุณเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวของคุณ หรือคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดี และพร้อมที่จะ support ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำได้ตามกำลังของคุณ คนที่คุณคบหาเป็นคนที่มีอายุแตกต่างจากคุณนะคะ คุณยังมีความรู้สึกดีๆ ความทรงจำภาพเก่าๆที่เคยมีกันและกันยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะไปพบเจอกับอะไรมา ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณจะไม่แสดงออกถึงความอ่อนแอ และสามารถที่จะเดินหน้าต่อไป เนื่องจากคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดี อีกทั้งหลายๆท่านนะคะ อาจจะเป็นผู้นำครอบครัว หรือเป็นคนที่ดูมีวุฒิภาวะนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ ยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต ทุกอย่างไม่มีความจีรังยั่งยืน หลายท่าน สนใจในเรื่องของศาสนานะคะ บางคนไปวัดทำบุญ หรือว่าเข้าพิธีกรรมตามศาสนา คุณเป็นคนที่ปฏิบัติตัวตามแบบแผนนะคะ ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ คุณก็จะเข้าตามตรอกออกตามประตู พ่อแม่คุณ ครอบครัวคุณหรือคนรักของคุณจะรับรู้ในเรื่องของการคบหา ระหว่างคุณกับเขา คุณจะมองยาวไปในเรื่องของการแต่งงาน จดทะเบียนสมรสเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะไม่มีการหลบซ่อน ทุกอย่างต้องถูกต้องตามประเพณี แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณจะไม่ชอบในเรื่องของการผิดศีล ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะคะ เพื่อความสบายใจ ตัวคุณเองในตอนนี้แม้ว่าจะรักจะคิดถึงเขา แต่มันก็มีเหตุที่ทำให้คุณนั้นต้องหันหลังออกจากความสัมพันธ์ โดยที่คุณเองก็ไม่ได้อยากที่จะเดินจากไปนะคะ แต่พออยู่ในความสัมพันธ์มันก็ทำให้คุณเป็นทุกข์แล้วก็ไม่มีความสุข ดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณได้ถอยห่างออกมาจากเขา มาดูพลังงาน ของคู่กรณีบ้างค่ะ คู่กรณีของคุณนะคะ คู่กรณีของคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เป็นคนขี้เล่น เป็นคนพูดเก่ง คำพูดของเขาสามารถที่จะดึงดูดผู้คนให้มาชอบมาชื่นชมในตัวเขา และเขาก็มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวคนคนนี้ ในช่วงเวลาที่คบหากับคุณ เขาก็มีคนเข้ามา แล้วตัวเขาเอง ก็ไม่ได้ที่จะทำตัวให้เหมือนกับว่าเขามีคุณน่ะนะคะ เขาก็ยังคุยใครทักมา ใครคุยกับเขา เขาก็คุยเล่นตอบ จนบางทีอาจจะเป็นที่เข้าใจผิดก็ได้นะคะ ความกุ้มกลิ่ม ความที่เขาขี้เล่นเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ เพราะว่าตัวเขาเป็นคนทางไกล หรือว่ามีระยะทางที่ห่างจากคุณ บางคนคบหากันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ดังนั้น ด้วยเหตุนี้ทำให้เกิดเรื่องทะเลาะ หรือว่ามีปัญหากันในความสัมพันธ์กันอยู่ จนกระทั่งมีการตัดจบเลิกลากันไป ตัวเขาเองเป็นคนที่เคยมีความรู้สึกที่อยากจะอยู่ร่วมกับคุณหรือว่าใช้ชีวิตคู่ด้วย แต่ว่าในตอนนี้ พอหลังจากที่มีการตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไป เขาก็ไปโฟกัสในเรื่องของการเงิน หรือมองอีกแบบหนึ่ง เขาก็เป็นคนมองในเรื่องของเงินเป็นสิ่งที่สำคัญ เรื่องของเงิน เรื่องของวัตถุสิ่งของเงินทองนะคะ หรือเขาจะเป็นคนที่เห็นผลประโยชน์ของเรื่องเงินเป็นหลักก็ได้ อาจจะเป็นเพราะความจำเป็นต่างๆที่เขาคิดว่าเงินสำคัญที่สุดมากกว่าความรัก ดังนั้นคนคนนี้จึงจบความสัมพันธ์กับคุณไป โดยที่ยังไม่ได้มีการแต่งงาน หรือยังไม่ได้มีการใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะ มีเพียงแค่การวางแผนหรือคุยกันเรื่องของอนาคตกันเท่านั้นเอง อันนี้คือพลังงานของเขานะคะ ขอดูพลังงานของเขาเพิ่มเติม ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์คนหนึ่งนะคะ พูดจาดี ทำให้คนหลงไหลนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เจ้าชู้เนี่ยแหละค่ะ ตัวเขาอาจจะ ยังไม่สามารถที่จะผูกมัดกับคุณได้ เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่ใช่ก็จริงในช่วงเวลาหนึ่ง แต่พอเอาเข้าจริงเขาก็ยังไม่สามารถที่จะ ผูกมัดกับคุณได้นั่นเองนะคะ บวกผสมกับความเจ้าชู้ที่เขามี แล้วเขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกอยู่เสมอ เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ ดูไพ่เข้ามาทางฝั่งของเขา ด้วยความที่เขาเป็นคนกุ้มกลิ่มดูดีมีเสน่ห์ ดังนั้นเขาก็จะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เลยกลายเป็นเรื่องของการที่มีบุคคลอื่นหรือมือที่สามเข้ามานั่นเอง จนทำให้ความสัมพันธ์ต้องมีการตัดจบกันออกไป ขอทราบความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ ตัวเขายังไม่รู้ว่าจะจัดการ หรือว่าหาทางออกในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ได้แต่นิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ถอยห่างออกไป ช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้คือการออกห่างจากคุณนะคะ คิดว่าเดี๋ยวรอให้ทุกอย่างมันลงตัว แล้วก็ค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถปรับความเข้าใจกับคุณได้หรือไม่ ตัวเขาก็อยากที่จะคุยกับคุณอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าให้ดูลักษณะของเขาก็คือเขาก็ยังรักคุณยังมีความผูกพันกับคุณ แต่มีอุปนิสัยที่มีความกุ้มกลิ่มเจ้าชู้นั่นเองทำให้ความสัมพันธ์ต้องมีการหยุดชะงัก หรือว่าต้องเว้นระยะเลิกลากันไป เขามองคุณเป็นคนอย่างไรบ้าง เขามองคุณเป็นคนอย่างไร เขาก็มองว่าคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตของคุณอยู่ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเขาเหมือนกัน และก็ดูว่าคุณเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ มีคนเข้าหา คุณเป็นคนน่ารัก พูดจาดีอ่อนโยน เป็นคนที่ดูเป็นมิตรนะคะ เขาก็มองว่าตัวคุณนั้นสามารถที่จะเติบโตเจริญก้าวหน้าได้นะคะ เป็นคนที่ดูแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดี เพราะว่าเป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิตดีด้วย เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนที่ เวลาคุยแล้วเขารู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเข้ากับคุณได้ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เขาถอยห่างออกมาจากคุณไม่ได้ติดต่อนิ่งเงียบ แต่ว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันยังนึกถึงคุณอยู่ไปคบหาไปคุยกับใคร ก็ยังมีความรู้สึกที่วนเวียนอยู่กับคุณ นะคะ ถามว่าจะทำอะไรในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามจะไปโฟกัสเรื่องงานของตัวเองให้ประสบความสำเร็จหาเงินนะคะแต่ในใจของเขาเขายังมีความรู้สึกที่รับรู้ได้ยังสามารถเชื่อมต่อกับคุณได้ดี นะคะแล้วก็ยังผูกพันยังรักอยู่ยังไม่ได้หายไปไหนสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขา จะทำหน้าที่ของเขานี่แหละค่ะเรื่องงานเรื่องการหาเงินจนเขารู้สึกว่าเขาพร้อมจริงๆแล้วก็จะกลับเข้ามาหาคุณ ดังนั้นเขาจะไม่หายไปไหนนะคะจะมีการกลับมาแล้วก็ได้มีการสานต่อพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอดูความรู้สึกของคุณเพิ่มเติมนะคะ ตัวคุณไม่ว่าเขาจะทำอะไร ที่ไม่ดีก็ตามคุณก็ยังรักเขาอยู่แล้วก็ปรารถนา ที่จะมีความมั่นคงแต่งงานกับเขาแม้ว่าบางทีคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจก็ตามแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังติดค้างอยู่แต่คุณก็ยังหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมารักกันนะคะอันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณ ขอบทสรุปความสัมพันธ์นี้ บทสรุปของความสัมพันธ์นี้จะได้มีโอกาสกลับมาคืนดีกลับมารักกันใหม่นะคะความสัมพันธ์ที่เคยแย่มาก่อนหรือทำให้รู้สึกไม่ได้เติมเต็มจะกลับมาเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งด้วยความรู้สึกที่ผูกพันปัญหาอุปสรรคใดๆที่เคยเกิดขึ้น จะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วก็กลับมาสานต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะความรักแล้วก็ความคิดถึงนั่นเอง ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ